ตอนที่140ตายตาไม่หลับ เถิงกวงมองไปที่เฉินฮันและคนอื่นๆด้วยท่าทีเฉยเมยในสายตาของเขานั้นคนเหล่านี้คือคนที่ตายไปแล้ว ออกไปเถิงกวงพูดออกมาด้วยเสียงที่แหบแห้งมันฟังดูเหมือนว่าเขายังใจเย็นแต่ทุกคนต่างก็เข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ซึ่งอาจจะระเบิดอารมณ์ออกมาตอนไหนก็ได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็พากันออกห่างไปเถิงกวงเดินเข้าไปหาเฉินฮันทั่วทั้งร่างแผ่พลังที่แข็งแกร่งออกมามากขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะทำให้หายใจไม่ออก เฉินฮันและคนของเขาต่างก็สลดพวกเขาพากันอ้อนวอนออกมาเถิงกวงยกโทษให้พวกเราด้วยข้ายอมทุกอย่างไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม เถิงกวงเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของคนพวกนี้เลยแม้แต่น้อยเขายังเดินเข้าไปทีละก้าวๆความต้องการฆ่าที่เขาแผ่ออกมา ทำให้เฉินฮันและคนอื่นๆกลัวกันอย่างมาก ฟู่เสียงตัดฝ่าสายลมดังขึ้นพร้อมกับร่างของโอเสินเฟิงที่ปรากฏขึ้นมา เขามองไปยังฉากที่วุ่นวายตรงหน้าและขมวดคิ้วเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นโอเสินเฟิงปรากฏตัวคนอื่นๆด้านนอกสำนักต่างก็พากันตื่นเต้นขึ้นมาหลังจากที่รอมานาน ในที่สุดคนที่พวกเขารอคอยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เถิงกวงเองก็เห็นโอเสินเฟิงเขาหันกลับไปมองด้วยสายตาที่เคร่งเครียดขอบเขตตันส่วนแม้ว่าสภาวะของโอเสินเฟิงจะแปลกประหลาดแต่ความแข็งแกร่งที่เขามีนั้นคือของจริงเขาอยู่ขอบเขตตันส่วนจริงๆนี่คือคนที่ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นหรือโอเสินเฟิงมองไปที่เถิงกวงอย่างใจเย็น เถิงกวงพยักหน้าตอบรับใช่เป็นข้าเอง เจ้ารู้หรือไม่ว่าห้ามส่งเสียงดังและก่อความวุ่นวายนอกสำนักคังเฉียงแม้ว่าโอเสินเฟิงจะไม่มั่นใจว่าจะจัดการกับเถิงกวงได้แต่เขาก็ไม่อาจที่จะทำให้ชื่อเสียงของสำนักคังเฉียงเสียหายได้ ทุกคนต่างก็มองไปที่เถิงกวงด้วยความสงสารแม้แต่โจหลินและเซินถูเซอร์เองก็แสดงสีหน้าแปลกๆออกมา เมื่อรู้สึกถึงสายตาของคนที่อยู่รอบๆเถิงกวงก็ลังเลไปชั่วขณะก่อนจะพึมพำออกมาว่าข้าขอโทษด้วยข้าเพิ่งจะมาถึงจึงยังไม่รู้กฎเถิงกวงกลับยอมรับผิดตามตรงซึ่งทำให้คนรอบข้างพากันแปลกใจขึ้นมา โอเสินเฟิงมองไปรอบๆและถามขึ้นมา สิ่งที่เขาพูดมาจริงหรือไม่ แม้พวกเขาจะหวังว่าเถิงกวงจะถูกโอเสินเฟิงจัดการแต่ก็ไม่มีใครกล้าปิดบังโอเสินเฟิง จริงโจหลินพยักหน้าและรู้สึกกลัวแทนเถิงกวง ห้ามให้มีครั้งหน้าอีกโอเสินเฟิงไม่ได้พูดอะไรต่อกับเถิงกวงเขาแค่พูดเตือนออกมาท่าทีที่เขาแสดงออกมานั้นผิดกับจิ้งจอกพันหน้าเขาดูใจดีกว่า หลังจากที่ตักเตือนเถิงกวงแล้วโอเสินเฟิงก็คิดจะกลับเข้าไปในสำนักแต่ยังไม่ทันได้เดินกลับไปก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาจากฝูงชน ผู้อาวุโสช่วยข้าด้วยมันคือเฉินฮันและคนของเขาที่ร้องขึ้นมา เขาวิ่งฝ่าผู้คนเข้ามาหาโอเสินเฟิงแล้วตะโกนออกมา ช่วยเราด้วยผู้อาวุโสชายคนนี้กำลังจะฆ่าเรา เมื่อเห็นท่าทีของเฉินฮันสีหน้าของเถิงกวงก็เปลี่ยนไป เจ้าจะฆ่าพวกเขาหรือ โอเสินเฟิงมองไปที่เถิงกวงด้วยท่าทีสงสัย ใช่ เถิงกวงเองก็เป็นคนดื้อด้านแม้ว่าเขาจะกลัวโอเสินเฟิงและสำนักคังเฉียงแต่เขาก็ไม่คิดปฏิเสธ ปล่อยพวกเขาไป โอเสินเฟิงพูดออกมาอย่างใจเย็นเขาไม่สนใจชีวิตของคนพวกนี้แต่เขาจะไม่ยอมให้เถิงกวงมาฆ่าคนที่หน้าสำนักแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในสำนักแต่สำหรับทุกคนที่นี่แล้วที่นี่คือสำนักคังเฉียง ข้าไม่อาจจะห้ามได้หากเจ้าจะฆ่าใครแต่ที่นี่คือเขตสำนักคังเฉียงห้ามไม่ให้ใครมาสร้างปัญหา ชิวเต้าเองก็ได้รับบาดเจ็บหนักเซินถูเซอร์เองก็มีอาการบาดเจ็บด้วย ก่อนที่โจหลินจะโดนจัดการเขาก็ขอยอมแพ้ไปก่อนใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎจะได้รับการลงโทษเถิงกวงเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นหากเขาทำการฆ่าคนจริงๆงั้นจุดจบของเขาก็อาจจะแย่กว่าชิวเต้าและเซินถูเซอร์ยังไงซะการฆ่าคนที่หน้าสำนักคังเฉียงก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง เถิงกวงส่ายหน้าและพูดขึ้นมา คนพวกนี้ต้องตาย เขาต้องแก้แค้นให้กับพ่อแม่ลูกเมียของเขา